ปีนี้ยิ้มอย่างเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยวันนี้นะครับ ขอบคุณวันอันดับแรกเลยขอบคุณFC ทุกคนที่คอย support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านวันนี้ที่ให้โอกาส อย่างที่บอกเสมอมาว่าจะเติบโตไม่ได้เลยครับผมถ้าไม่มีผู้ใหญ่คอยให้โอกาสนะครับ เราก็บอกตัวว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ไม่ได้พิเศษอะไรกับคนอื่น แต่เราแค่มีความตั้งใจนะครับความ เขาเรียกมุ่งมานะเนาะในการทำงานครับพี่น้อง คือต้องขอบคุณจริงๆ FC ทุกคนในวันนี้ที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับขอเสียงปรบมือให้กับ FC ของเราหน่อยครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บ้านฮักของลูกๆศิลปินทุกๆบ้าน ในวันนี้คือปีนี้เป็นปีที่ 2 ของการจัดวันเกิดถามว่าจุดประสงค์การจัดวันเกิดขึ้นมานี่จัดเฮ็ดอย่างอยากให้มันเป็นอะไรจริงๆแล้วเราอยากเจอมิตรภาพดีๆนะครับปีนี้คือพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าพ่อแม่ในวงการวันนี้ก็ถือว่ามา คือมาแป๊บเดียวก็ยังถือว่าดีใจมาก เพราะบางคนบอกว่าบอได้มาแต่มือนี้ก็มานะครับต้องขอบคุณจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมา1ปีนะครับค่ายเพลงเราเป็นค่ายเพลงเล็กๆนะครับน้อยๆก่อตั้งขึ้นมาเราก็มีประสบการณ์จากการอยู่ในวงดนตรีนะครับต้องขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ทำให้เราได้มา ปรับใช้ในการทำค่ายเพลง ซึ่งปีนี้ค่ายเพลงของเราก็มีสมาชิกเยอะมาก ก็คือเป็นค่ายเพลงที่มีนักร้องเกือบ20 กว่าคนนะครับไม่รวมแดนเซอร์ แล้วไหนจะปีนี้จะรับแดนเซอร์หญิงเข้ามาประจำวงคอนเสิร์ตอีกนะครับต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกๆคน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผมขอบคุณ ทีมงานเบื้องหลังที่คอย support จริงๆแล้วผลงานของผมนะคือมันบ่ได้ออกมาจากผม100%ผมก็แค่เป็นหนึ่งคนที่ขับเคลื่อน จริงๆแล้วต้องยกเครดิตงานทุกๆชิ้นให้กับทีมงานเบื้องหลัง เพราะว่าถ้าเกิดจะให้ผมทำงานคนเดียวคงไม่สำเร็จและออกมาโดยแบบมันไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะขอยกนะครับความดีความชอบกับทีมงานเบื้องหลังขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ก่อนจะมีละครเวทีกลุ่มปิดออกมา เราทำกลุ่มปิดมา1 ปีกว่าๆแล้ว ซึ่งเราจริงๆแล้วเราได้รอบละล้านเกือบทุก EP นะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีที่คอย รังสรรค์ดนตรีนะครับทีมงานเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทำงานมา1 ปีเท่านั้นที่เขาก็ไม่รู้ว่าผมจะพาเขาไปถึงไหนเนาะถึงค่ายเพลงก่อตั้งมาก็ยังเช่าตึกอยู่นะครับตอนนี้เราก็ยังเช่าอยู่เพราะว่าที่เราสร้างมายังไม่สำเร็จสมบูรณ์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณ FC ที่คอยซื้อบัตรจองตั๋วออนไลน์กลุ่มปิดนะครับวันนี้ 7,800 ท่านขอเสียงปรบมือหน่อยครับที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามานะครับ จริงๆแล้วมัน มันมากกว่าคำว่าขอบคุณนะครับเราไม่อยากขอบคุณมากพร่ำเพรื่อแต่เราอยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็นค่ายที่ปรับปรุงไปตามคำติชมเสมอแม้กระทั่งผมเองบางวันที่เราผิดพลาดแต่ตื่นขึ้นมาต้องรีบแก้ไขนะครับไม่เคยลบศาสตร์ประมาณพูด FC เพื่อนว่าจังซีจังซีเราปรับเปลี่ยนตาม FC แทบทุกอย่างนะครับเราถึงอยู่รอดมาได้จริงๆแล้วค่ายเพลงเรายังไม่มีเพลงไหนที่ดังทะลุเมืองไทยทะลุฟ้ามาคนอื่นแต่เรามีคือเรามีแฟนคลับนะครับตามผลงานเพลงค่ายโตเกียวดังเพลงอะไรบ้างมันยังไม่มีเพลงดังเลยแต่ทำไมถึงมีคนซื้อบัตรจองตั๋วมาดูคอนเสิร์ตเราเพราะเรามีแฟนคลับครับ นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ ถ้าจะเอ่ยชื่อก็คงไม่ครบเพราะว่าวันนี้เยอะมากนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ทีมงานด้านหลังด้วยขอบคุณทีมงานบ่าวภูไทยที่สู้กันมาตั้งแต่ จะว่าเข้าปีที่6ปีที่7แล้วนะครับไลฟ์สดกันมาก็อาจจะปล่อยกันแน่ด่ากันแน่ไล่ลุดไล่ยังแน่ก็ต้องขออภัยเด้อสิ่งไหนที่พลาดพลั้งไปเคยพูดไม่ดีต่อทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็ FC ทุกท่านวันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ FC ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็จะขอปรับปรุงตัวเองแล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่อแฟนๆ FC ทุกคนครับขอบคุณครับ
วันนี้ดีใจมากนะครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกคนแล้วก็ทุกท่านนะครับวันนี้ผมดีใจครับ ที่ได้เห็นการเจริญเติบโตของน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมติดตามมาตั้งแต่เชื่อไว้ว่าผมก็ทำคลิปทำ YouTube แต่ว่าผมก็แอบปลื้มเขานะเนี่ย เมืองเพื่อนในสมัยเพื่อนเก็บเห็ดคุณเนาะ แต่แกเพื่อนเป็นบ้าน้อยเป็นนุ่มน้อย นะครับมาวันนี้เห็นการเจริญเติบโตเห็นความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เขามาทุกวันนี้ไม่ได้มาถึงเพราะโชคช่วยอย่างเดียวนะครับเขามาถึงด้วย ความสามารถ ฝีมือ แล้วก็ความอดทนความมุ่งมั่นจนมาถึงทุกวันนี้ผม ถือว่าพี่ชายคนหนึ่งก็คารวะน้องชายอย่างใจจริงมีความสุขมากมายครับ Happy Birthday ครับอยู่ดีไม่แห้งเจริญเติบโตนะครับอย่างมั่นคงและแข็งแรงนะครับทีมผู้ใหญ่ฟินแลนด์พร้อมทีมงานโตเกียวมิวสิกครับ อยู่ดีไม่แห้งครับ
ดีใจกับน้องบิ๊กนะครับวันหนึ่งวันแรกที่น้องบิ๊กมาเชื่อไหมครับว่าวันนั้นอยู่บ้านพี่เอสุภชัย พี่เอสุภชัยปุ๊บถามว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือใครแล้วคนในบ้านเล่าหมดเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือใคร1 2 3 4พี่เซ้งก็เลยได้รู้แล้วก็คนที่พาพี่เซ้งรู้จัก น้องบิ๊กก็คือพี่โน้ต นะครับชวนไปดื่มตลอดชวนไปคุยตลอดแล้ววันนี้ดีใจครับ ชวนไปดื่มตลอดแล้วชวนไปดื่มอยู่ร้านเดียวคือร้านมานิด แต่ตอนนี้ฟินขับไม่ต้องชวนแล้วเพราะว่าน้องบิ๊กเขาชวนแล้ว แล้วก็เห็นความเติบโตของน้องบิ๊กมานะครับแล้วก็ดีใจนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ได้เห็นหน้าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้เดินกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องบิ๊กนะครับก็
ค่ะ วันนี้เดินทางมาไกล แต่ก็มาเจอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่นี่ เราใจเดียวกันใช่ไหมคะ รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้ แม่เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านตัวเล็กๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นหนุ่มน้อย ตอนนี้ลูกเป็น ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่คอยชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เสมอ แล้วก็จะคอยสอดส่อง ดูในเพจ ดูในเฟซดูใน TikTok ของผู้ใหญ่บ้านเสมอ ขอวันหนึ่งให้ผู้ใหญ่บ้านโพสต์แต่ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆ มีแต่ความสุขวันนั้น แม่ก็จะรอวันนั้นให้มาถึง แล้วก็ FC ทุกท่านอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้มีแต่ความสุขนะคะ แม่ก็ขอให้ลูกมีแต่ความสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับน้องบิ๊กนะครับที่ให้โอกาสได้มาในงานวันเกิดวันนี้นะครับ ก็รู้จักน้องบิ๊กก็คล้ายๆกับพี่เซ้งนั่นแหละนะผ่านพี่โน้ตนะครับพี่โน้ตก็แนะนำให้รู้จักนะครับก็
พี่โน้ตอีกแล้ว พี่โน้ตตัวเชื่อม
เห็นตามน้องบิ๊กใน Facebook นะครับ ก็ไม่คิดว่าวันนี้น้องบิ๊กจะอายุ 25 ดูการเติบโตดูการความเป็นผู้นำแล้วเหมือนคนที่จะอายุมากแต่หน้าตาเด็กนะฮะแต่เป็นคนอายุมากมีความเป็นผู้นำสูงๆสิ่งที่บิ๊กมีไม่เหมือนคนอื่น มีไม่เหมือนวงหมอลำคนอื่น นั่นก็คือบิ๊กมีนวัตกรรมใหม่ๆ มีโซเชียลที่แข็งแรง และที่สำคัญที่สุดคือบิ๊กมีโตเกียวมิวสิก นะครับบิ๊กไม่ได้โตคนเดียว แต่บิ๊กพาน้องๆโตไปด้วยนะครับ ก็ในวันครบรอบวันเกิด 25 ปีวันนี้ก็ขอให้บิ๊กนะครับกับโตเกียวมิวสิก เป็นครอบครัวที่แข็งแรง และโตขึ้นไปด้วยกัน แล้วก็เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันไปพร้อมๆกันร่ำรวยยิ่งขึ้นมากกว่านี้เป็นทวีคูณขอบคุณครับ